สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะ สำหรับคลิปนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายกับขั้นตอนของการทากาว มีขั้นตอนแบบไหนไปดูกันเลยครับ เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูรองเท้านะครับ ตัวนี้จะเป็นจิตเต้นะครับ ตัวนี้เจาะแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นหุ่นรองเท้าครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอนเข้าหุ่นนะครับ เข้าหุ่นก็ทากาวก่อนนะครับ ทากาวเสร็จแล้วรอกาวแห้งนะครับ พอกาวแห้งแล้วก็ดึงเลยนะครับ พอเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็ทากาวในส่วนของกิเต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พื้นตรงนี้นะครับ ไปทากันเลยครับ ทากาวจิเต้ให้ทั่วนะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเราต้องทาให้ทั่วจิเต้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องทาหนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทาพื้นนะครับ ตัวนี้ก็ทาหนาเหมือนกันนะครับ พอทาเสร็จพักไว้ให้กาวแห้งก่อนนะครับ พอกาวแห้งเราก็นำจิตเต้มาแปะติดกับพื้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ทุบให้แน่นด้วยค้อนยางนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กับขั้นตอนของการทากาวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการทากาวทำรองเท้าหนึ่งคู่นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามช่างกบมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบ ขอบคุณครับ